สรุปข่าวเด่น ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววริศราโสภาค พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการคัดเลือกครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่างระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมราชสีห์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ โดยอำเภอคัดเลือกตัวแทนครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่าง เข้ารับการคัดเลือกระดับจังหวัด จังหวัดจะคัดเลือกให้เหลือเพียงหนึ่งครัวเรือน เพื่อเป็นตัวแทนเข้าคัดเลือกระดับภาคต่อไป สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับคณะกรรมการบริหารบริษัทประชารัฐ ลงพื้นที่เพื่อจัดเวทีประชาคม วิเคราะห์ข้อมูลการท่องเที่ยว บ้านหินกอง หมู่ที่ เก้า ตำบลนาว่า อำเภอปทุมราชวงศา ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านหินกอง โดยที่ประชุมได้ร่วมกันเสนอแผนธุรกิจ กำหนดทิศทาง กำหนดรูปแบบ และข้อตกลงร่วมกัน พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดอำนาจเจริญ ณ หมู่ที่ สี่ ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลืออำนาจ จัดกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อนำไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหายาเสพติด การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป รวมถึงการมอบพันธุ์ผักและหน้ากากอนามัย แก่ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพชอำนาจเจริญ ที่แปลงนางนาคเหนือโชติ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน โดยมีนายพีรการโคตรโยธา พัฒนาการอำเภอชานุมาน พัฒนากรและนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเข้าร่วมกิจกรรม สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นายนิกรทองจิต นายอำเภอปทุมราชวงศา เป็นประธานการจัดกิจกรรม Kick Off จิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ณ แปลงนายมานิตพิมสุตะ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา สำหรับกิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ การให้ความรู้เรื่องการเอามื้อสามัคคี โดยนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การขับร้องเพลงชาติไทย การกล่าวคำปฏิญาณตน ขับร้องเพลงมาร์ชพัฒนาชุมชน และการแบ่งฐานเรียนรู้ ซึ่งแบ่งเป็น ห้า ฐานได้แก่ การปลูกต้นไม้ ห้า ระดับ การห่มฟาง การดำนาผักบุ้ง การปล่อยปลาในนาข้าว และการทำปุ๋ยหมัก ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคี เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพื้นที่แปลงนายไพบูลย์สมนึก บ้านหินขัน ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ลงพื้นที่แปลงนายทรงศักดิ์ สรานรม หมู่ที่ สาม ตำบลนาผือ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เพื่อร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคี โดยมีนางสาวพรวิไลจันทร์พิรักษ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นางอโนชาแสงชาติ พัฒนาการอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิจิตรบุญทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นางสาววริศราโสภาค พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุน ให้คำแนะนำผู้นำชุมชนตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคนิคม เพื่อติดตามสถานการณ์ และการเตรียมความพร้อม รับมือการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในการนี้ได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้นำชุมชน เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ที่กักตัว เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ที่กักตัว ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่แปลงนายไสวนิมมา หมู่ที่ เจ็ด ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา พบกับการสรุปข่าวเด่นได้ในเดือนถัดไป สวัสดีค่ะ